อุโบสถนี่ครับ อุโบสถวัดป่าเจริญราชครับ สาธุ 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 สาธุ
ตอนนั้นเพราะว่าตอนจ้าง นี่ คือ
สาธุ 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 สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ สมเด็จพระเจ้าตากสิน สาธุ สาธุ อยู่หน้าอุโบสถ วัดป่าเจริญราชครับ สาธุ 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 สมเด็จพระเจ้าตากครับ สาธุ สาธุ สมเด็จพระมเหสวนครับ สมเด็จพระมเหสวนมหาราชครับ สาธุ สาธุ ครับ หมู่หน้าโรงอุโบสถวัดป่าเจริญราชครับ สาธุ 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 สาธุ
ไม่แก่เลยโอ้ หายเจ็บหัวเลย เรามัวแต่ไปนั่นไปนั่นอะไรเนาะสังขารมันก็ไม่นิ่ง แต่โชคดีที่ว่าไปเจอแต่คนก็รู้สึกว่าเขาแก่แต่เขาก็ถามของเขาว่าเขาเป็นอะไรอ๋อจะเป็นมาอยากจะรู้รู้ว่าหนูแก่เออพี่ว่าพี่แก่ แก่อยู่แล้ว แต่ว่ารู้ตัวว่าแก่แต่สำหรับเรา มาต้องใจ